การประมูล สี่ จี คลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ผ่านไปแล้ว สาม ชั่วโมงนะคะ ซึ่งจากการเคาะราคาของผู้ประกอบการเอกชนนะคะ กสทช.ก็จะมีรายได้มากกว่า สามหมื่น ล้านบาทแล้วในตอนนี้นะคะ จะไปติดตามจากคุณภัทรพร ตันงามรายงานสดจากสำนักงาน กสทช.ค่ะ คุณภัทรพรคะ
คุณพึ่งนภาคะณขณะนี้นะคะการประมูล สี่ จี คลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ค่ะได้กำลังเข้าสู่รอบที่ สิบ แล้วนะคะหลังจากที่รอบที่ เก้า เพิ่งเสร็จสิ้นไปค่ะโดยภาพรวมขณะนี้มีมูลค่ารวมอยู่ที่กว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ การเคาะราคารอบแรกเริ่มต้นตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมาโดยบริษัทที่มีสิทธิ์เข้าร่วมประมูล สี่ จี คลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ทั้ง สี่ บริษัทได้แก่บริษัท Advanced Wireless Network จำกัดหรือ เอ เอ เอส บริษัท ดี แท็ก ไตรเน็ต จำกัด บริษัท TrueMove H Universal Communication จำกัด และบริษัท Jazz Mobile Broadband จำกัด ซึ่งทั้งหมดเป็นบริษัทที่เคยเข้าร่วมประมูล สี่ จี คลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์มาแล้วในวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา เลขาธิการกสทช.ระบุว่าได้รับแจ้งว่าผู้บริหารของทั้ง สาม บริษัทได้แก่ เอ เอ เอส ดี แท็ก และ TrueMove H ได้เข้าร่วมในห้องเคาะราคาครบบริษัทละ สิบ คน ยกเว้นบริษัท Jazz Mobile ที่ไม่มีผู้บริหารสูงสุดเข้าร่วมในการเคาะราคาครั้งนี้ และส่งตัวแทนอยู่ในห้องเคาะราคาเพียง สาม คน แต่กสทช.ยังมั่นใจว่าทั้ง สี่ บริษัทจะเกิดการแข่งขัน ขณะที่ตัวแทนจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมั่นใจว่าหลังเสร็จสิ้นการประมูลเทคโนโลยี สี่ จี จะช่วยสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมทั้งระบบรวมถึงผู้ประกอบการรายเล็ก
เห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการค้าขายอีคอมเมิร์ซเนี่ยครับเริ่มเข้าสู่ในถึงระดับคนระดับระดับทั่วทั่วไปได้มากขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผู้ผลิตที่เป็นภาคอุตสาหกรรมเองก็เริ่มปรับตัวนะครับคนที่เคยขายของที่เป็นหน้าร้านเป็นลักษณะที่เป็นออฟไลน์ก็คือขายเฉพาะหน้าร้านตอนนี้ก็เริ่ม มีทั้งขายที่เป็นออฟไลน์และออนไลน์นะครับซึ่งตอนนี้เราจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นในปี ห้าเก้า ครับ
คลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์มีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ซึ่ง ห้ารอบแรกได้มีการเพิ่มราคารอบละ หกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท จนเมื่อราคาขยับไปแตะที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าคลื่นความถี่ซึ่งเป็นรอบที่ หก นั้นส่งผลให้การขยับราคาเพิ่ม ปรับลดลงเหลือ สามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท และราคานี้จะใช้ราคานี้นะคะไปจนกว่าจะได้ผู้ชนะจำนวน สอง บริษัท โดยผู้ชนะมีสิทธิครอบครองใบอนุญาตเป็นเวลา สิบห้า ปี การเคาะราคาวันนี้กสทช.กำหนดเบื้องต้นจะมีต่อเนื่องไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา จากนั้นจะพักการเคาะราคาประมูลชั่วคราว สาม ชั่วโมง แล้วเริ่มประมูลต่อในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาจนถึง หก นาฬิกาของวันถัดไป แล้วพัก สาม ชั่วโมง และเริ่มเคาะราคาต่อในเวลา เก้า นาฬิกา สลับไปเรื่อยๆตามกรอบเวลานี้ จนกว่าจะได้ผู้ชนะ ซึ่งในห้องเคาะราคาจะมีเตียงนอนจำนวน ห้า เตียงให้แต่ละบริษัท รวมถึงเครื่องเล่นเพลงและแผ่นภาพยนตร์เพื่อความผ่อนคลาย เมื่อได้รับใบอนุญาตแล้วจะต้องวางเสาโครงข่ายครอบคลุมพื้นที่ร้อยละห้าสิบภายในสี่ปีและไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบภายในแปดปีส่วนอัตราค่าบริการทั่วไปจะต้องถูกกว่าอัตราค่าบริการเฉลี่ย สามจี ในปัจจุบันในทุกแพ็กเกจและมีแพ็กเกจสำหรับผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มผู้พิการ และสำหรับบรรยากาศณขณะนี้นะคะถ้าดูตัวเลขของการเคาะราคาประมูลค่ะจะเห็นว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณหกนาทีเท่านั้นนะคะที่ผู้เข้าร่วมประมูลทั้งสี่บริษัทจะต้องตัดสินใจว่าจะเคาะราคาในรอบที่สิบหรือไม่ค่ะแต่ว่าหากย้อนไปดูการเคาะราคารอบที่เก้าที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปนะคะภาพรวมขณะนี้ทั้งสองใบอนุญาตอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะโดยใบอนุญาตทั้งสองใบนะคะยังอยู่ที่ใบอนุญาตละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทค่ะใบอนุญาตที่หนึ่งนะคะสีแดงที่เป็นสัญลักษณ์ที่เห็นอยู่ขณะนี้มีผู้เสนอราคานะคะในรอบที่เก้าจำนวนหนึ่งบริษัทค่ะส่วนสีน้ำเงินนะคะมีผู้เสนอราคาสามบริษัทด้วยกันค่ะในส่วนของภาพรวมนะคะตอนนี้ก็ถือว่าผ่านผลไปแล้วเก้ารอบด้วยกันรอบที่สิบเหลืออีกห้านาทีเท่านั้นที่ทางผู้ประกอบการทั้งสี่บริษัทนะคะจะต้องตัดสินใจว่าจะเสนอราคาหรือไม่หรือว่าจะใช้สิทธิ์ในการพักการประมูลชั่วคราวหรือว่าไม่เสนอราคานะคะแต่ว่าในช่วงการประมูลที่เกิดขึ้นนะคะทางกสทช.ก็มีการประเมินค่ะว่า เบื้องต้นนั้นจะยังคงมีการเคาะราคาต่อเนื่องกันไปนะคะจนถึงประมาณสามทุ่มคืนนี้แน่นอนค่ะแต่ว่าจะยืดเยื้อจนไปถึงวันพรุ่งนี้หรือว่าเมื่อรืนนี้หรือไม่นะคะอันนี้ในช่วงเย็นทางกสทช.จะมีการประเมินกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณพึ่งนภาคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณภัทรพรค่ะ